จริงๆเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไร
ฮะ
เออ
เนื้อหามันเกี่ยวกับอะไร
สำรับก็คืออาหารเนี่ยแหละ
สำรับอืม
อ่าใช่
ฮะก็เกี่ยวกับอาหารด้วย
คำว่าสลับศตวรรษคือการข้ามเวลาอ่า
อ่าเรื่องแบบย้อนเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้าง
พี่พลอยก่อนเลยพี่
รับบทเป็นเจือครับผมก็จะอยู่เป็นเป็นคนยุคเก่าแล้วกันเป็นคนยุคเก่าอ่ะอันนี้รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นข้าวหอมค่ะ เป็นเชฟยุคปัจจุบันค่ะ
อ่าเชฟยุคปัจจุบัน
ครับสวัสดีครับพีนะครับก็รับบทเป็นบรรทูลนะครับเป็นเพื่อนซีกับไอเจือนะครับผม
เป็นเป็นเพื่อนซีกันในเรื่อง
ใช่เป็นทหารครับเป็นทหาร
เสน่ห์ของเรื่องนี้คืออะไร ตอนที่เป็น
แหมทุกคนหันมาทางกูเลย
<laughs> เฮ้ยก็คุณเป็นพระเอกอ่ะคุณ
ไม่เขาอุตส่าห์มองแล้วไงเราเราให้เกียรติเราไง
ทำให้น้องมันดู
เออตอบให้น้องมันดู
เขาให้เกียรติพี่คนโตไง
เออ
ตอบให้น้องดูเอา
ถามว่าอะไรนะ
เสน่ห์ของเรื่องนี้คืออะไรเพราะด้วยชื่อเรื่องมันดูเป็นไทยไทยเสน่ห์
เสน่ห์ของเรื่องนี้คืออะไร
เฮ้ยเรื่องนี้เราอยากให้คนไทยได้ดูหนังนี่เกี่ยวกับอาหารเรื่องนี้แล้วก็แบบคือมันเหมือนแบบอยากอนุรักษ์แบบอาหารดั้งเดิมของไทยเอาไว้
เออ เออ
อ่า
ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีนางเอกเขาก็จะเป็นแบบเชฟรุ่นใหม่ที่จะแบบทำอาหารฟิวชั่นความดั้งเดิมของอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่าเรื่องผ่านอาหารโดยไม่เครียดนะจะเป็นแบบแนว comedy อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช
จริงๆเราเป็นเชฟเราต้องสามารถทำได้จริงไหมหรือว่าแค่
่ ทำจริงค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้หนูทำเองหมดเลยค่ะ
เออเดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้ดูเอาไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
นี่ ทำไม่รู้อ่ะไม่มีอุปกรณ์
ไม่งั้นแต่ละคนพอได้อยู่เรื่องนี้เราคิดว่าเมนูไหนที่เราไม่เคยได้ยินเราไม่เคยได้เห็นแล้วได้เห็นในเรื่องนี้
อุ้ยเยอะมากเลยค่ะ
อย่าถามว่าอันไหนไม่เคยได้ยิน
อ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
เออแค่ชื่อชื่อไม่เคยได้ยินเลย
ใช่เยอะเยอะมากจริงๆค่ะ
อาทิเช่นอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมีจริงเหรอมันกินได้จริงเหรอหรือว่ามันทำได้จริงเหรอ
อ่า
คือที่เราทำกันในเรื่องคือขนมที่เป็นโมจิ
อืมอืม
โมโมจิที่เป็นแบบไหม้น้ำตาลโรยข้างบน ใช่ อันนั้นน่ะยังไม่เคยเห็น
เฮ้ย
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
พี่พอดพี่พอด
แต่ชื่อไทยชื่อไทยมันคืออะไร
พี่พอด
เอาอาหารเอาอาหารไทยดิอาหารไทย
พี่พอด อาหารไทยอาหารไทยอาหารไทย
เอาเหรอ อันนั้นก็คืออาหารอิสระโอเคห้าสี่สามสองก็คือแกงเลียงค่ะ
แกงแกงแกงอะไร แกงอะไรแกงอะไร เออ
ใช
อ่ะทำไมมันเพราะอะไร
่ คือหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วคือแกงเลียงพวกเราทุกคนคือคุ้นเคยแล้วก็ได้ยินแล้วก็ได้
อืม
อาจจะเคยรับประทานมาบ้างอยู่แล้วแต่สำหรับในเรื่องสำรับสลับศตวรรษเนี่ย เป็นอะไรที่ฟิวชั่นแปลกใหม่
มันเอาไปซูวีด้วยปะ
เอาไปซวีด้วย
เออ
ใช่ใช่มันมันมันเหมือนก็คือเมเมนูแบบดั้งเดิมนี่แหละแต่
ใช่ ใช
ใช่
แบบว่าก็ผสม
่
คือ
ผสานกับคนรุ่นใหม่
คือเรื่องเนี้ยเหมือนเราอะเอาเมนูที่เป็นเอ่อเมนูสมัยก่อนเนาะ
สมุนไพร
ใช
แล้วก็
ดั้งเดิม
่
แล้วก็เออดั้งเดิมเมนูดั้งเดิมที่แบบว่าบางทีคนเราสมแบบเราอาจจะลืมกันไป
ใช
ไม่เคยได้ยิน่
แล้วหรือไม่เคยได้ยินหรือรสชาติบางทีอาจจะไม่คุ้นเคยเรามาทำในรูปแบบฟิวชั่นให้มันทานง่ายมากขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าถึงง่ายมากขึ้น
ใช่ ใช่ ใช
ในยุคปัจจุบัน
่
อืม
ใช่
และด้วยเรื่องของรูปลักษณ์ของอาหารเนี่ยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ได้รับแบบเรื่องราวต่างๆของอาหารจานนี้ไปด้วยค่ะ
อ
อืม
แล้วเห็นว่าเป็นความร่วมมือกับไอ้นี่ด้วย
ืม
ใช่
ยังไงบ้างมันมันเป็นรู้สึกยังไงบ้างว่าคนจะได้รู้จักเมนูอาหารอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
พี่พอ
เนี่ยเราไม่ฟัง
เฮ้ยพี่พอ
ไอ้พี่พอ
คำถามเลยอะ
สพี่พอส
หนูให้เกียรติพี่นะ
กูนั่งกูนั่งเมออยู่
พี่พอรู้สึกไหมถ้าคนมาดูแล้วเขาจะได้อะไรกลับไปบ้างกับเรื่องนี้
หนูให้เกียรติพี่นะ
จากเรื่อง
อืม
นอกจากหน้าเราหล่อของเรากับ
นี้
เออ
พี
คนดูจะได้อะไรกลับไปสำหรับเรื่องนี้
เออเออ
เออ
ก็ผมเชื่อว่าอาหารไทยดั้งเดิมไม่ได้เข้าถึงยากอย่างที่คิด
อืม
ใช่
เรื่องนี้เราก็จะนำเสนอแบบให้คนรุ่นใหม่มาลองทำอาหารแบบ ดั้งเดิมดูบ้างว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอาหารไทยผมว่าจริง ๆ แล้วมันมี story อ่ะมันไม่ใช่แค่แบบอาหารที่แบบเราแค่กินไงเมนูที่เราทำแต่ละเมนูมันมีแบบความพิถีพิถัน ความเป็นตัวตนขอ่งคนคนนั้นในการทำอย่างเช่นเอ่อเมนูที่พอดแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมมีแกะสลักนะ
ใช ใช่ อ่า
เราทำเป็นเหรอ
เราแกะเองเหรอ
ใช่
เออ
หรือเราเราหยิบขึ้นมาแกะให้ดูว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็
ไม่พูดไม่พูด
เราแกะเข้า
ถ่าย
พอ
ฉาก
พอ
แต่เราแกะเองนิดหน่อยแต่อาจจะไม่สวยอะไรอย่าง
เออ
ใช
เงี้ยไง เอ่ อ
ได้ลองได้ลองทำ
แต่ใน
ใช
ได้ลองทำ
เออ
แต่ในเรื่อ่งคือต้องมีแกะสลักมีทำอาหารรวม
ใช
ใช่ใช่
จริง
่
ใช่ในเรื่องคือ
ใช่
นี่เป็น
เก่งมาก
ๆอ่า
พ่อครัวนะสมัยก่อนนี่อันดับ
อ่า
คนสมัยก่อนใช่
หนึ่งนะ
ในเรื่องเป็นพ่อครัวในวังอะไรประมาณนั้น
คนเนี้ยเออพ่อครัวใน
แล้วใน
ใช
วัง
ชีวิตจริง่อ่ะ
เออ
ในชีวิตจริงเป็นพ่อครัวให้ลูก
เออน้อง
เอ้ ย
แล้วตอนนี้พอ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 จบไปแล้วว่าเราสามารถเอากลับไปทำที่บ้านจะมาเมนูของแต่ละที่รู้สึกว่าเฮ้ยไปลองทำหรือว่า
โฮม
จะได้สูตรจากเรื่องนี้ไหม
จริงๆหนูว่าทำได้ถ้าอุปกรณ์ครบ
อืม
ได้เลยนะ
อุปกรณ์ครบ
<laughs> ถ้าอุปกรณ์ครบ
เอาแล้ววัตถุดิบอะไรอย่างนี้มันยากหายาก
จริงจริงๆหาได้ง่ายมากเลยค่ะใช่
จริง จริงๆวัตถุดิบไม่ยากหรอกผมว่าอาหารไทยดั้งเดิมน่าจะวิธีทำ
ใช
วิธีทำกระบวนการทำเขาอาจ
่
มัน
จะแบบ
ละเมียดละไมพิถีพิถัน
อ่าพิถีพิถันแต่พอมีคนรุ่นใหม่มาเราก็แบบ adapt ไงเปลี่ยนไง
ใช
อย่างเช่นบางทีแบบที่เมนูที่เราทำมันมีไปซูวีกุ้งมีอะไร
่ เป็นซูวีกุ้งใช
เออใช่
อ่า
ต้องใช้เวลาตุ๋นอะไรอย่างนี้
่
ใช่ใช่
ใช
แล้ว
เหมือนผสม
่
ก็เชื่อ
ผสานมากกว่า
ใช่
ผสมผสานใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าใครได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะก็บอกเลยว่าจะได้รอยยิ้มกับความสุขกลับไปแน่นอนอันนี้การันตีเพราะว่าตอนถ่ายเราก็มีความสุขเนาะมันแบบมันคืออบอุ่นมันคือความอบอุ่นมันคือมากยิ่งกว่าเรื่องอาหารก็คือเกี่ยวกับครอบครัวที่น้อยนี้บอกนะครับก็มันจะมีเรื่องของความรักความดูแลซึ่งกันและกันแล้ว
อืม
ใช่เรื่องของมิตรภาพด้ว่ย
ก็มีใช
ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างผ่านผ่านอาหาร
ใช่ อาหาร
ใช่หนูเชื่อว่าทุกคนที่ได้รับชมภาพยนตร์นี้นะคะจะได้รับพลังงานความ feel good จากเรื่องนี้ไปแน่นอนค่ะ
อ่ะได้ดูยังไงบ้างถ้าคนสนใจอยากไปดูที่ไหน
เดี๋ยวฉันยังไม่รู้เลย
เออ
อ้าวป้าเธอ
เฮ้ยพอ
จริงๆ
แทนที่เธอจะบอกว่าอ้าวน้องบอกให้พี่หน่อยอย่างเงี้ย
<laughs> เอ อ
ไม่ยังไม่รู้ เขายังไม่บอกเว้ย
บอกแล้วเมื่อกี้จะพูดบนเวที
โอเค
อยู่ใน วี ไอ ยู ครับ
ไม่ไม่ใช่ฮะ
อะ
ใช่ปะ
ดูได้ลงภาพยนตร์
มีในโรง
เออมามามา
ที่เมเจอร์สุขุมวิท
ภาพยนตร์
เมเจอร์สุขุม
เออแล้วก็ดูแล้วก็ดู
เมเจอร์สุขุมวิทยี่
เออ
ได้ตาม YouTube Facebook TikTok
อ่า
เอาให้อ่านเออเอามา
ช่วยด้วย
เอาพีพีโปรโมทมาอ่ะใครจะ
ช่วยด้ว
ใครจะฝาก
ย
อุ้ยแต่ละ
อ่ะ
อ่ะอ่ะคนห
ตกไหม
โอเคห้าสี่สามสอง
นึงพูดวิวคนหนึงพันธุบัตร YouTube คนหนึงบอกว่าเรื่องฉายวันไหน
ใช่วันไหนนะคะพี่
ยี่สิบแปด
ยี่แปดถึงสามสิบ
ยี่แปดถึงสามสิบ
เดือนนี้เหรอ
เราจำ
เมเจอร์สุขุมวิท
ใช่
สั้นๆเรา
เมเจอร์สุขุมวิท
สิ้นเดือน
เมเจอร์สุขุมวิทยี่แปดถึง
เราจำสั้นๆพอเรา
เอาเห
สามสิบ
จำ
รอโอเค
ที่นี่แล้วที่นี่เออ
สั้นๆพอ
โอเค
อ่ะฝากติดตามสำหรับสลับศตวรรษ
โอเค
สำรับ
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 อ่ะโอเคอ่ะห้าสี่สามสองเอา
แสดงว่าทุกคนเล่นมาจริงจำได้
ใช่
เอาฝากฝากเรื่องนี้นึงค่ะ
แล้วใครเริ่มให้อ่ะเริ่มให้ก็ได้ ยังไงฝากติดตามเอ่อ My Century นะครับสำรับสลับศตวรรษนะครับ ก็ได้หลายช่องทางเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากดูในโรงนี่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ นี้นะครับผม
ที่ไหนคะ
ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุขุมวิทครับผมแล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถติดตามนะครับได้ที่แอปพลิเคชัน
แล้วสับ
Viu นะครับ
ค่ะ
อ่าไอ
ผม
จี TikTok Facebook เข้าไปดูได้ฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มี
มีเอ้ยมี
นี่
อ๋อมี
โอเคขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สรุปมีไม่มีเนี่ย
ฉันก็รู้
มี โอเคโอเค
มันออนวิว